มาป้ายยากระดาษญี่ปุ่นอีกแล้วค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าช่วงนี้พิงอินกับกระดาษญี่ปุ่นมากเลยค่ะ แล้วคลิปนี้เนี่ยมีแต่ลายน่ารักทั้งนั้นเลยเริ่มกันที่เล่มแรกเลยนะคะ
มา
เล่มนี้พิงจะเรียกน้องเขาว่าคนตาหวานค่ะ ก็ดูสิคะตัวตุ๊กตาเขาเนี่ยจะตาหวานๆแบ๊วๆต่อกันที่ชิ้นถัดไปเลยนะคะ
มา
เดิมทีอยากได้แค่สมุดเล่มเดียวค่ะ แต่ว่าสติกเกอร์เนี่ยมันก็น่ารักเหมือนกันก็เลยสอยตามมาด้วยส่วนชิ้นที่อยากได้ก็คือสมุดเล่มนี้ค่ะ
ส่วน
ทุกคนน้องจะเป็นสมุดตาหวานเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนละยี่ห้อน้องน่ารักมากๆเลยส่วนเล่มแดงก็จะเป็นไดอารี่ของปีที่แล้วค่ะ
ส่วน
พิงจะเอามาทำ junk journal ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องปีมาต่อกันที่พัสดุชิ้นถัดไปเลยนะคะ
มา
ชิ้นนี้ภูมิใจนำเหนอมากทุกคนมีแต่ลายน่ารักทั้งนั้นเลยเล่มแรกจะเป็นเล่มจิ๋วนะคะ
เล่ม
เล่มจิ๋วส่วนใหญ่เขาจะมี2ลายค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นลายอะไรนะคะ แต่น่ารักดีค่ะ ก็เลยสอยมาด้วยส่วนเล่มที่อยากจะอวดก็คือเล่มนี้ค่ะ
ส่วน
น้องน่าจะเป็นแมวนะคะ ดูดิน่ารักอ่ะเล่มนี้แปลกตานิดนึงนะคะ
ส่วน
เขาจะคล้ายๆธนบัตรหรือว่าแบงค์ที่เป็นเงินนะคะ คือน่ารักนะคะ แล้วเขาก็จะมีเป็นคล้ายๆกับแบงค์ด้วย แล้วก็มีส่วนที่เป็นโน้ตด้วยในหนึ่งเล่มเขาก็จะมีด้วยกัน6ลายค่ะ
ใน
พิงก็จะเอามาทำเป็น journal นะคะ ส่วนเล่มนี้ทุกคนน้องเป็นกระต่ายเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ แต่น่ารักก็เลยเอามาแต่คนที่ดูคลิปนี้เนี่ยมีใครชอบสะสมกระดาษเหมือนพิงไหมคะ?
ว่า